ผมว่ารุ่นใหญ่น่าจะดีกว่า
เลือกเลยเลือกเลย
ผมว่ารุ่นใหญ่น่าจะดีกว่า
ใช้ตรรกะอะไรก็ได้
ครับ เดี๋ยวนะเลือกมาปุ๊บเนี่ยต้องบอกไว้นะว่าเหตุผลเพราะอะไร
ครับ
เออ
ผมเลือกคุณน้องคนนี้ฮะ
เฮ้ย โอ้คุณน้อง
ตาถึงมากเต้เอ้ย เต้เอ้ยตาถึงมาก
ครับประเด็นคือ เลือกคุณน้องคนนี้
เออเห็นป่ะ
เออ
เป็นนะน้องโตไวมากจริง
เป็น
ทำงานเป็นไง
ไงเป็น
ทำงานเป็นไง
น้องเป็น
ปีแรกที่พี่รุธมางาน
เออ
P&G นะตอนนั้นเรียบร้อยมาก
เป็นไงคะ อุ้ยพูดเลย
พูดน้อยมาก
ถามอะไรยืนนิ่ง
ไอ้นี่มาวันแรกขนาดนี้แล้วนะ พี่ที่ดู2 ปีผ่านไป
เออ
ไอ้นี่2 ปีนะ
เออ
ยังพูดอยู่พูดถูกอยู่เลยเนี่ย
มันเป็นมุก
นี่ผ่านไปอีก2 ปีผมว่า
อีก2 ปีเนี่ย
มันเป็นมุกอย่าแกล้งน้อง
ดีดีเป็น
อ่ะ
โอเค
น้องไม่ดี
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกท่านแรกก่อนอ่ะ
ตกลงเลือกคุณน้องคนนี้ครับ
พี่เกดครับพี่เกดครับเชิญครับพี่เกดครับผม
นี่กันมา
อีกคนใช่ไหมฮะสองคนใช่ไหม
ผมเลยครับผมเลยครับ
สองท่านสองท่าน
อ้าวขออีกคนหนึ่งขออีกคนหนึ่ง
นี่ ขออีกหนึ่งท่านอีกท่าน
ขออีกคนขออีกคน
คือ
โอ้โหสุดยอดนะ
ยัง
ยัง ใจเย็น
ขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
ผมชอบหลังๆครับ
หลัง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 
เลือกดีๆนะฮะ
นี่เดี๋ยวข้างหลังยังนั่งลงเหมือนเลือกแล้วเลยอ่ะพี่บอก เดี๋ยวยังไม่ได้เลือกป่ะเมื่อกี้ไม่ได้ชี้
ยังอยู่นี่แหละ
ยังไม่ได้เลือก
เหมือนได้แล้ว
ผมชอบหลังๆครับ
หลัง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 
หลังๆครับหลังๆ
แต่ผมเลือกพี่ที่ถือกล้องเนี่ยฮะ
อ้าวเดี๋ยวเริ่มงงกับเต้พี่เริ่มงงกับเต้จริง
เฮ้ยเดี๋ยว
คุ้นมากเลยเนี่ย
เออ
ผมมีคำถามครับถามว่า
คุณไหม
เดี๋ยว
ทำไมคนนี้ถึงเรียกพี่ล่ะครับ
นั่นแหละสงสัยเหมือนกัน
ไม่ได้ทำไมเรียกน้องฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่เห็นไงกล้องบังหน้าอยู่นั่งถ่ายใครวะ
พอออกมา
เอากล้องลงเอ้า
ยังไงล่ะ
ไปรับผมสนามบินเมื่อวานดิ
อ๋อ
เอาเหรอ
ดีโอ้
โอ้เอาไปกับพี่รุ่นไปรับเต้ที่สนามบิน
โอ
ไม่เป็นไรไม่
้
นี่ไงเดี๋ยว
เป็นไร ฮะ
เริ่มถดถอยมาเรื่อยๆแล้วไง
ไม่เลย
ไม่เราจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
ใช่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 
ใช่ครับจริงๆอะไร
ไม่เรารักกัน
เดี๋ยว
รู้ไหม
เป็นครอบครัวใหญ่
ปีหน้าก็จะไปหาคนอื่นอีกแล้ว
ถูกต้องแฟนคลับเดอะสตาร์เขามีจุดเขาเรียกว่าจุดร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ยังไงคะ
คือ ใช้ร่วมกันได้
เขาบอกว่ารักร่วมกันเป็นครอบครัว
ครับ
ให้มันสวยๆหน่อย
โอเค
มาพี่แก
แทนเลือกแฟนคลับน้องเต้เลยครับครับผม
เลือกเลยเลือกเลย
แล้วแฟนคลับเต้ยกมือหน่อยครับ
เขายกไปตะกี้ไง
โอ้จำไม่ได้
โอ้ย
เยอะไงมาเยอะมากเลย
เยอะหลายคนหลายคน
อ่ะ
ยกมือหน่อยครับ
ทำไมตะกี้มันเยอะกว่านี้ฮะ
ผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เยอะกว่านี้นะ
ถือกล้องอยู่ ถือกล้องอยู่ถือกล้องอยู่
อ๋อถือกล้องอยู่
เขินเขิน
ผมเอาพี่คนไหนดีเอ่ย
เนี่ยแหละครั้งแรกๆไม่ค่อยกล้าออก
ตึ๊บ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 
ไม่
อันนี้แฟนคลับใครแฟนคลับเต้ถือป้ายแคร์ตาย
นั่นไง นั่นไง โอเคป่ะ
เดี๋ยวมือจับไว้ติ่งหูนะครับ
แต่ติ่งหูนะคะติ่งหูตัวเองไหม
ติ่งหูตัวเองครับ
ตัวเองนะ
1 2 3ยกมือครับ
โอ้เยอะหนึ่งคนหนึ่งคน
อีกคนหนึ่งแล้วครับคนข้างหลังนะครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เชิญเลยครับพี่ครับ
เนี่ยคนนั้นนะ
เขาจะยกไปทำไม
คุณพี่นั่นแหละครับที่เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่
ใช่ใช่ใช่ เสื้อฟ้าเสื้อฟ้านั่นแหละเคี้ยวหมากฝรั่งเราเห็นอยู่
พี่ที่เที่ยวกับฝรั่งเหรอ
คนนั้นด้วยคนนั้นด้วยสองคนเลย
สองคนเลยใช่ไหมครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
ใช่ใช่เราเห็นยก
อ่า
อ่า
มา
เชิญพี่นกครับพี่นกฮะพี่นกครับ
โอเค
อ๋อนี่รู้จัก
ตรงนี้พี่นกหน่อยครับ
จำได้
ครับ
พี่นุ๊กเขาชื่อพี่นุ๊ก
โอเคครับเชิญครับ
พี่นก ครับ
คนเดียวเหรออีกคนไหนอีกคนเนี่ย
พี่นก
อีกคนนึง
อีกคนไงเสื้อชมพู
ครับ
คนไหนฮะคนไหนฮะ
นั่นแหละ
เชิญครับเชิญครับ
ไม่ใช่คนที่นั่งน่ะเขายกมือ
อ่า
คือยกด้วยความตกใจเขายกด้วยความตกใจ
โอเค ครับผม
อ่ะ
ผวาพี่รุ่นบ้าง
ถึงเวลาของเราบ้างครับ
เลือกของพี่แก
ขอดูมือแฟนคลับแคนหน่อยครับผม
ไม่วาง
ไม่ว่างเลย
ก็ติดโทรกล้องกันทุกคนเลยเห็นไหมเนี่ย
คือโทษนะครับ
มีกล้องทุกคนเลย
กล้องมันถือวิดีโอก็ได้นะครับขอดูมือแฟนคลับแคนหน่อยครับ
ถือทุกคนเลย นั่นไหนคะ
เฮ้ย
เขิน
ทำไมมีแค่นี้
เขาไม่กล้ายกนี่
เออ
เอางี้ดีกว่า
อาย
ฮะ
แคนไล่ชี้ทีละคนสิคนไหนแฟนคลับแคนบ้างนะ
ยากเลย
เดี๋ยวไปชี้สิ
แคนก็สายตาไม่ดีด้วย
นี่ครับนี่แหละครับนี่เลยครับ
คนนี้ใช่ไหม
ฮะใช่ฮะใช่ครับ
ใช่ไหมเอาคนนี้เลยครับ
นั่นไง
เชิญเลยครับพี่ครับ
แล้วใครจะถ่ายรูปทีนี้ล่ะลำบากเอกกล้องใหญ่
ก็ เดี๋ยวส่งไปให้แฟนคลับพี่ถ่ายให้
ส่งไป
พี่รู้เรื่องคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เราล้อเบลอทุกคนนะฮะมีใครอีกไหมครับ
ยังไง
แฟนคลับแคนคนไหนอีก
ไปนะ
ตรงกลางเนี่ยแฟนคลับแคนหมดเลยตรงกลาง
นี่แหละพี่
หมดเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ดูมีภูมิฐานหน่อยอะ
มีอะไรนะฮะ
มีภูมิฐานหน่อย
มีภูมิฐานรอบตัวใช่ไหม
รอบตัว
คือพอดีสายตาไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
สัตว์
แก่แล้วฮะแก่แล้ว
ถ้าแก่มันต้องแบบนี้
ว้าย
โอ้ย นะ
อย่าทำร้าย
เอาใครดี
อันนี้พี่รู้เขาสายตาสั้น
ตัวเองพี่รุธ
เอาคนที่ไม่มีภารกิจในการถ่ายภาพแล้วกันครับ
ครับผม
แม่อ่ะแล้วคนที่เลือกมาเนี่ยกล้องใหญ่หน้าสุดเลย
นี่ พี่นั้นครับ พี่ที่อยู่ข้างหน้าพี่ดินนะครับผม นี่นะ
อ๋อ
ใช่
โอเค
ครับพี่ครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับผม
เชิญค่ะ
พี่ไม่มีภารกิจถ่ายภาพนะครับผมเชิญเลยดีกว่า
พี่รู้ว่าทำไมพี่รุธเลือกพี่คนนี้
พี่ชื่ออะไรครับผม
ทำไมฮะ
คอนเต้
สีปากพี่เขาเด่นสุดเลย จริง
นะ
ในโซนเขาไปเนี่ยมองเข้าไปปุ๊บเนี่ยคนนี้สีปากชัดมาก
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้วฮะ
อ่ะครบทีมตัวเองแล้วถามทีมตัวเองกันหน่อยชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีการสลับแฟนคลับกันอีกหนึ่งรอบนะ
อ้าว